ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นที่ปลอดภัยที่สุด ในวัฏสงสาร และเป็นทางมาแห่งบุญกุศล อันไม่มีประมาณ ภัยทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นภัยในชีวิต ภัยในอบาย และภัยที่ชาวโลกทั้งหลาย มองว่า น่ากลัวที่สุดก็คือมรณะภัย ภัยจากความตาย และความทุกข์ทรมานหลังความตาย แต่เมื่อเข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งสิงสถิต อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแล้ว ภัยทั้งหลายเหล่านั้นก็จะไม่มีทาง ทำอันตรายใดๆได้เลย และ เราก็จะสามารถ ยืนหยัดต่อสู้กับภัยเหล่านั้น ได้อย่างองอาจ กล้าหาญ โดยไม่หวั่นไหวเกรงกลัวแต่อย่างใด เพราะเมื่อเรามีพระรัตนตรัย ท่านจะช่วยเราได้ ขจัดทุกโศกโรคภัยได้ และที่สำคัญ ยังเป็นแหล่งกำเนิดแห่งบุญกุศล อันยิ่งใหญ่อีกด้วย เพราะพระรัตนตรัย เป็นศูนย์รวมของความดี ของอานุภาพที่จะไม่มีประมาณ เป็นทางไหลผ่านของสายทานแห่งบุญ ที่มาสู่กายมนุษย์ได้อย่างเต็มที่ ฉะนั้น เราควรให้ความสำคัญให้มาก กับศูนย์กลางกาย และพระรัตนตรัยในตัว โดยหมั่นเจริญสมาธิภาวนาให้มากๆแล้วเราก็จะได้ที่พึ่งอันเกษม ที่เป็นทางมาแห่งบุญใหญ่อีกด้วย มีวาระแห่งพุทธพจน์ ที่ปรากฏใน ขุททกนิกายอปทาน ความว่า ก็บุคคลใด เห็นแจ้งธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า ในที่นั้นๆไม่งอนแง่น ไม่คลอนแคลน บุคคลนั้น มารู้แจ้งธรรมนั้นแล้ว ควรเจริญธรรมนั้นไว้เนืองๆความเพียร ควรทำเสียในวันนี้แหละ เพราะใครเล่าจะพึงรู้ว่า ความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ การผัดเพี้ยนต่อพญามัจจุราช ผู้มีเสนาใหญ่นั้นน่ะ ย่อมไม่มี มุนีผู้สงบระงับ ย่อมกล่าวสรรเสริญบุคคล ผู้มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ มีความเพียรเผากิเลส ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน การเจริญสมาธิภาวนา ในปัจจุบันนี้น่ะ เริ่ม เป็นที่นิยมแพร่หลายกันโดยทั่วไป เราสามารถจะทำที่ไหนก็ได้ ที่ทำแล้ว เราก็จะมีใจสงบยิ่ง หยุดนิ่งได้เร็ว เพราะความเพียร ปรารภเมื่อใด ผลของความเพียรก็ย่อมปรากฏแก่ผู้นั้น แล้วก็จะเป็นประโยชน์อย่างสูงสุด แก่สรรพสัตว์ไม่มีประมาณอีกด้วย ดังพระโลมสกังคิยะเถระ ที่ท่านทำความเพียร อย่างแรงกล้า แล้วก็สม่ำเสมอ ในที่สุดท่านก็ได้ดื่มด่ำรสแห่งพระธรรม ซึ่งเลิศกว่ารสทั้งปวง ในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่ากัสสปะ พระเถระรูปนี้ ท่านได้บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ การมาเกิดในภพชาตินี้ ท่านก็มีสหายอยู่คนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าจันทนะ หลังจากที่ท่านทั้งสอง ได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระบรมศาสดาแล้ว ก็มีจิตเลื่อมใส จึงตัดสินใจออกบวช ท่านได้รักษาสมณสัญญา จนตลอดชีวิต เมื่อละจากอัตภาพนั้นไป ก็ได้เสวยทิพยสุข ในสุคติโลกสวรรค์ถึง หนึ่งพุทธันดร ในพุทธุปบาทการนี้ ท่านก็ได้มาบังเกิด ในตระกูลสากยะ ส่วนสหายของท่าน ได้ไปบังเกิดเป็นเทวบุตร อยู่ในภพดาวดึงส์ ท่านได้เห็นอิทธิปาฏิหาริย์ ฝนโบกขรพรรษ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงกระทำการข่มมานะ ของพวกเจ้าสักยะ แสดงพระธรรมคือเวสสันดรชาดก มีใจเลื่อมใส จึงขอบวชในพระพุทธศาสนา มีโอกาสฟังพระธรรมเทศนา คือภัทเทกรัตสูตร แล้วก็ปลีกตัววิเวกอยู่ในป่า ท่าน ระลึกถึงเทศนาคำสั่งสอน ในภัทเทกรัตสูตรนั้น ได้ส่งญาณไปตามลำดับ ของพระธรรมเทศนา ตั้งใจเจริญวิปัสสนา จนในที่สุดก็ได้บรรลุพระอรหันต์ ครั้นท่านได้บรรลุพระอรหันต์แล้ว ก็ระลึกถึงบุรพกรรมของตน จึงเกิดความสมนัตใจ เมื่อจะประกาศ ถึงเรื่องราวที่ตนเคย ได้ประพฤติมาแล้วในกาลก่อน จึงกล่าวว่า ในพระทลกัปนี้ พระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะ ผู้เป็นเผ่าพันธุ์ แห่งพระธรรม มีพระยศใหญ่ ประเสริฐกว่านักปราชญ์ ได้เสด็จอุบัติขึ้นแล้ว ครั้งนั้น เราและสหายชื่อว่าจันทนะ ได้บรรพชาในพระพุทธศาสนา บำเพ็ญกิจพระศาสนาไว้เป็นอันมาก ได้ทำหน้าที่ชี้ทางสว่างให้กับชาวโลกทั้งหลาย พอจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ก็เข้าถึงสวรรค์ชั้นดุสิต ซึ่งเป็นชั้นที่ผู้มีบุญอย่างเช่น พระบรมโพธิสัตว์อาศัยอยู่ สวรรค์ชั้นนี้เนี่ยจะมีทั้งนิยตโพธิสัตว์ อนิยตโพธิสัตว์ และผู้มีบุญทั่วๆไป ที่มีกำลังบุญมากพอ ก็จะอยู่ชั้นนี้ แม้ผู้ที่เป็นนักสร้างบารมีทั้งหลาย ก็จะมาอยู่ชั้นนี้กันเป็นจำนวนมาก อย่างเช่น ท่านธรรมิกะอุบาสกเป็นต้น เทพบุตรทั้งสอง ได้เสวยสุขบนสวรรค์อยู่ยาวนาน ครั้นพอจุติจากดุสิตนั้นแล้ว จันทนะเทพบุตร ก็เข้าถึง สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ต่อ ส่วนเราก็ได้มาเกิดเป็นโอรสของเจ้าสักยะ ในพระนครกบิลพัส ในคราวที่พระบรมศาสดา ผู้นายกของโลก อันพระการุทายีเถระ เชิญเสด็จ มาถึงพระนครกบิลพัส เพื่อจะทรงอนุเคราะห์เจ้าสักยะทั้งหลาย ครั้งนั้น พวกเจ้าสักยะมีมานะจัด ไม่รู้จักคุณของพระพุทธเจ้า เป็นคนกระด้างเพราะชาติ ไม่เอื้อเฟื้อ ไม่นอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพิชิตมารผู้เป็นมุนี ทรงทราบความดำริของเจ้าสักยะเหล่านั้น จึงได้เสด็จจงกรมในอากาศ โปรยธุลีพระบาทให้ตกลงมา เหมือนเมฆยังฝนให้ตกแล้ว เหมือนเปลวไฟลุกโพลง มีเถ้าธุลีตกลงมาฉะนั้น ทรงแสดงพระรูปที่ไม่กระสับกระส่าย และทรงหายไปอีก หรือปาฏิหาริย์พระองค์เดียวให้เป็นมากองค์ก็ได้ แล้วกลับมาเป็นพระองค์เดียวอีก ทรงแสดงความมืดและแสงสว่าง ทรงทำพระปาฏิหาริย์มากมาย ทรงปราบเหล่าพระญาติ ให้หมดมานะ ด้วยพุทธานุภาพ ขณะนั้นเองน่ะ มหาเมฆอันตั้งขึ้น ในทวีปทั้งสี่ ได้ยังฝนโบกขรพัดให้ตกลงแล้ว ก็ในครั้งนั้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสเทศนา เวสสันดรชาดก ว่าด้วยการสร้าง มหาทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่ ที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงกระทำ กษัตริย์เหล่านั้นทุกๆพระองค์ ได้กำจัดความเมาอันเกิดจากชาติได้แล้ว ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะ ในการนั้นน่ะ พระเจ้าสุโธทนะได้ตรัสว่า ข้าแต่พระองค์ผู้มีปัญญาเสมอด้วยแผ่นดิน มีจักษุโดยรอบ ครั้งนี้ เป็นครั้งที่สาม ที่หม่อมฉันถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระองค์ คือ ในครั้งที่พระองค์ประสูติ ได้เกิดแผ่นดินไหว หม่อมฉันก็ได้ถวายบังคม และครั้งที่มีพระราชพิธี แรกนาขวัญ เงาไม้หว้าอันเป็นที่ประทับนั่งของพระองค์ ไม่เอนเอียงไป หม่อมฉันก็ได้ถวายบังคมพระองค์ในครั้งนั้น เรามีบุญตา ได้เห็นพุทธานุภาพนั้นแล้ว เป็นผู้อัศจรรย์ใจ จึงได้บรรพชา เป็นคนบูชามารดา จึงได้อาศัยอยู่ในพระนครกบิลพัสดุ์นั่นเอง ครั้งนั้น จันทนะเทวบุตร ได้เข้ามาหาเรา ถามถึงนัยยะแห่งผู้มี ราตรีเดียวเจริญ ทั้งโดยย่อและพิสดาร เราอันจันทนะเทวบุตรเข้ามาถามแล้ว ก็เข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา ผู้นำของนรชน ได้ สดับพระเทกรัตสูตร เป็นผู้สลดใจ รักใคร่ป่า ได้บอกลามารดาว่า จักอยู่ในป่าแต่ผู้เดียว แต่ถูกมารดาห้ามปรามว่า ถ้าเป็นคนละเอียดอ่อนจะอยู่ได้หรือ เราก็ได้ตอบว่า เราจะทำกิเลสดุจหญ้าคา ให้แหลกละเอียดด้วยใจ พอกพูนวิเวก เราได้เข้าป่าไปหาความสงบ นึกถึงคำสอนของพระพิชิตมาร คือ ภัทเทกรัตสูตร ที่มีใจความว่า ผู้มีปัญญา ไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง สิ่งใดที่ล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็ละไปแล้ว และสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึง สิ่งนั้นก็ยังไม่ถึงนั่นแล ว่า ผู้มี ราตรีเดียวเจริญ เราเผากิเลสทั้งหลายแล้ว ด้วยการปฏิบัติ ตามพุทธโอวาทอย่างเคร่งครัด คำสอนของพระพุทธเจ้า เราได้ทำเสร็จแล้ว เห็นไหมจ๊ะ ว่าผู้ที่อยู่ไกลถึงในป่า ห่างจากพระบรมศาสดา แต่ก็เหมือนอยู่ใกล้ ที่ว่าเช่นนี้ก็เพราะว่า ถ้าหากว่าคนที่อยู่ใกล้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ไม่ได้ใส่ใจ ที่จะนำพระธรรมคำสอนของพระองค์ท่านมาประพฤติปฏิบัติ แต่กลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม ผู้คนเหล่านั้นก็ชื่อว่า อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล และก็ไม่ใช่อยู่ไกลธรรมดา ส่วนผู้ที่อยู่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้นั้น คือผู้ที่เคยได้ยิน ได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ไม่นิ่งเฉย จดจำสิ่งเหล่านั้นมาประพฤติปฏิบัติตาม จนได้ดื่มรสพระธรรม รสแห่งความสุขที่แท้จริง และกำจัดกิเลสให้หมดสิ้นไปได้ในที่สุด เหมือนพระเถระองค์นี้ ที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติ ตามโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกเราก็เหมือนกันนะจ๊ะ เราเป็นชาวพุทธ เป็นพุทธศาสนิกชน เป็นสาวกของพระบรมศาสดา ก็ต้องหมั่น ทำตามโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้มากเข้าไว้ โดยเฉพาะการทำทานรักษาศีล และการเจริญภาวนา พยายามทำให้เต็มที่ ให้สม่ำเสมอ แล้วเราก็จะเป็นผู้หนึ่ง ที่อยู่ใกล้พระองค์ เมื่อได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ก็เหมือนได้ นั่งใกล้อยู่เฉพาะ พระพักตร์ของพระพุทธองค์ทีเดียว ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและ สิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์